หลังจากฝนตกหนักเมื่อคืนครับผมยอดแตงก็โดนใบไม้ทับ ดินน้ำไหลนะครับ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เห็นก็คือ เป็นไปได้ไงดูทุกวันไม่เห็นเลยครับผมมาหลอดยังไงนี่แตงถ้างั้นลูกเล็กๆขนาดนี้เอาไปกินกับน้ำพริกได้นะนี่เกินกินแล้วเนี่ย เดี๋ยวไปดู มะม่วงชำไว้นะครับผม มะม่วงก็ขึ้นแล้วนะครับผมชำไว้2ต้นนะครับผม ถ้าโตขึ้นนี่ใกล้กันเกินต้องย้ายออกหนีกัน มาดู แตงโมโดนฝนครับ โดน ใบยับหมดเลยครับผม เนี่ยเราต้องมาแกะใบเขาออกครับเพราะว่าดินทับ ทำให้เขาหายใจไม่ได้ ฝนตกแรงมากเมื่อวานนี้ครับผม น้ำนี่ไหลเต็มใต้ถุนบ้านเลย ยอดมันงอแล้วแตงโมหน้าฝนจะได้กินหรือเปล่าไม่รู้ แต่เมื่อคืนไปจับอึ่งเห็น มัน หล่นหรือว่าเขาปลูกไม่รู้ข้างถนนก็เป็นอยู่2ลูกอยู่นะ อันนี้เดี๋ยว ใส่ปุ๋ยชีวภาพอีกสักรอบนึงนี่ใส่ไปรอบนึงนะครับผม โดนฝนตกแรงเมื่อคืนนี้ ใบน้ำท่วมเลยครับเมื่อคืนน้ำขาวนี่น้ำยังไม่หายท่วมเลยครับ แตงไทย หลังจากโดนฝนแล้วเป็นไงมั่ง ดอกเยอะเลยครับผม แต่ไม่รู้ว่าจะมีลูกหรือเปล่าสวนนี้แต่อันนั้นเครือเล็กๆ ไม่น่าเชื่อแต่กลับกลายมีลูก อันนี้เครือใหญ่งามแต่ อ๋อเริ่มจะเป็นลูกแล้วครับนี่ เริ่มจะเป็นลูกแล้วครับนี่ครับเริ่มจะเป็นลูกแล้ว เพราะมันบังใบมองไม่เห็น ต้องมานั่งมองจริงๆอ่ะ เดี๋ยวเสริมปุ๋ยชีวภาพสักหน่อยครับรู้สึกว่าดอกเยอะกว่าลูก แต่ว่างามน่าดูเลยครับผม ฟักทองกับแตงไทยอันนี้มะเขือกระเจี๊ยบนะครับผม ฟักทองก็ เดาใจยากครับผมปีที่แล้วปลูกก็ขนาดนี้ร่วงหมดครับ ให้ดูว่าตรงนี้จะติดไหมปีที่แล้วปลูกขึ้น ทำร้านให้เขาขึ้นปีนี้ไม่ต้องทำร้าน นี่อีกลูกนึงครับผม ออกมา2ลูกละ แปลกกับแตงไทยยัง ส่วนใหญ่แตงไทยสังเกตเวลามันแตกแขนงมางี้มันถึงจะติดลูกครับออกลูก อันนี้แตกแขนงแล้วยังไม่ออกลูกครับ แตกแขนงแล้วมันจะมีดอกตัวผู้ไง อันนี้มีแต่ดอกตัวเมียครับ ฟักทองรู้สึกจะเป็นข้อละลูกละลูกเหมือนปีที่แล้ว ตรงนี้น้ำท่วมปอมแปมเลยครับเมื่อคืนนี้ แต่ได้ลูกนี้ โตเกินกินซะแล้วเนี่ยรุ่นนี้ต้องเอาไปตำส้มตำแล้ว นี่ครับ เริ่มออกกระดึบกระดึบ ส่วนนี้ ป่านี้มัน เครือเยอะงามกว่าเพื่อนเลยตั้งแต่ปลูกมานะมันน่าจะ ติดลูกเยอะนะแต่ทำไมไม่มีลูกเลย มันแตกยอดออกมาก็ไม่มีลูกนี่แต่มันขาดอะไร ปุ๋ยชีวภาพก็ใส่พร้อมกัน ทำไมไม่มีลูกเลยงงดีเหมือนกัน มันไม่มีดอกตัวผู้เลยครับเอาน้องแมว เหยียบแตงไทยพ่อมาโอ้นี่เพิ่งจะออกลูกหนึ่งครับผม น้องแมวหลบแล้ว หนูเนี่ยวิ่งกระโดดหยอกเล่นกับพ่อทำไมพ่อทำคลิปอยู่ เนี่ยปกติแขนงมันออกมาแบบนี้มันก็จะมีลูกครับผม นี่แตกกำลังแตกแขนงเนี่ยแตกแขนงแล้วมันก็จะติดลูกครับ ออกดอกตัวผู้ครับ อ๋อตรงนี้มีลูกหนึ่งครับผม นี่ครับ นอกนั้นไม่มีออกเลยครับเงียบอ๋อ <laughs> เนี่ยมองมาไกลๆอันนี้ต้องเอาไปจิ้มน้ำพริกแล้วครับไม่สมประกอบ เดี๋ยว เวลาใดเวลาหนึ่งต้องกินนะครับถ้าไม่กินเดี๋ยวโตขึ้นเดี๋ยวกินไม่อร่อย ขนาดนี้กำลังจิ้มน้ำพริกอร่อย <coughs> เครือแถวนี้ก็แตกกิ่งแล้วนะ แต่ไม่มีเลย ไม่มีกระดึบออกมาเลยครับผมเอ้มันขาดอะไร เดี๋ยวตอนเย็นต้องใส่ปุ๋ยชีวภาพเพิ่มเลยครับผม